อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอดมินอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินออกนอกสถานที่นะคะ ก็มาปล่อยรถนะคะ ก็นี่เลยนะคะ น้องอายุแค่ 20 กว่าปีนะคะ ก็ออกรถได้นะคะ ลูกค้าทำอาชีพค้าขายนะคะ อยู่ที่บ้าน
โคกุง
โคกกุงนะคะตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับลูกค้าเลยนะคะว่าวิธีการดำเนินการ ใช้เวลาประมาณกี่วัน
2 วันครับ
2 วันใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เราออกคนเดียวมีคนค้ำไหม
มีครับ มีคนค้ำครับ
มีคนค้ำนะคะ ลูกค้าออกเองนะคะ มีคนค้ำ1คน เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เลยเนาะดำเนินการประมาณกี่วันคะอันนี้
ครับ 2 วันครับ2 วัน
เร็วมากนะคะ ลูกค้าดำเนินการแค่ 2 วัน เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อายุน้อยก็ออกรถได้นะคะ ขอแค่คุยกันนะคะว่าทำอาชีพไหนยังไง ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็ปรึกษากันได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ ไว้ใจให้ประเสริฐผลสกลนครเราได้ดูแลนะคะ ยังไงก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะคะค้าขายก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ
ครับ
ยังไงก็ถ้ามีใครสนใจก็ช่วยแนะนำได้นะคะ
ครับ ครับ
จ้าโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าก็อันนี้นะคะ ใครที่ไม่สะดวกเข้าไปรับรถนะคะ เรามีทีมงานนะคะนำรถมาส่งให้ลูกค้าได้ถึงที่หน้าบ้านโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าแถมน้ำมันรถให้ฟรีด้วยนะคะเงื่อนไขต่างๆ ก็สอบถามกันได้นะคะ อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็สอบถามกันได้เลยนะคะ อย่างน้องคนนี้ง่าย ๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวยังไงแอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หากมีการปล่อยรถเดี๋ยวแอดมินจะมานำเสนอรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ